Where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin.
กราบสวัสดีครับผมเราก็มาถึงกันจนได้นะครับผมน้ำตกชันตาเถรชลบุรีดูทางลง เราลงไม่ได้นะ เราต้องเอารถไปจอดไปดูนะครับผม ซึ่งเรากลัวว่าจะขึ้นไม่ไหวเพราะว่าทางที่ขึ้นมานี่ก็ทุลักทุเลอยู่นะกว่าจะขึ้นมาได้นะเพื่อนๆโอ้ แล้วเป็น แบบน้ำตกที่คนไม่ค่อยมานะผมหรือว่าคนไม่ค่อยรู้จักก็ไม่รู้นะส่วนมากคนถ้ามาชลบุรีส่วนมาก ไม่ลงบางแสนก็ขึ้นเขาเขียวนะผมว่าส่วนใหญ่นะผมไปเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูด้านล่างกันดีกว่า ดูทางขึ้นข้างหลังผมดิ ยังสูงเลย อันนี้เราเดินลงนะผมว่ามันก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะแต่ตอนขึ้นนี่แหละ อุ้ยข้างล่างสวยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดู โคตรสวยไม่ผิดหวังเลยนะที่ขับรถมาไกลนะฮะ อุ้ยยังสวยเพื่อนเดี๋ยวจะให้ดูนะ ผมให้ดูบรรยากาศด้านหลังผมก่อนนี้ ผมจะต้องเดินขึ้นนะ เหมือนว่าดูใน คลิปอาจจะดูไม่ชันนะครับผมแต่ความเป็นจริงก็โคตรชันเลยนะครับเดินขึ้น เนี่ยฮะ ดูในคลิปเหมือนจะไม่ชันนะ ถึงแล้ว แล้วด้านหลังผมตรงนี้ก็น่าจะเป็น กองอำนวยการนะฮะด้านหน้าผมนี่ก็ จะเป็นเหมือนร้านขายอาหารนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้าง หิวมากเลยตอนนี้ ร้านค้าก็ไม่ค่อยเยอะนะเท่าที่เราสังเกตนะครับผม แต่น่าจะมีอะไรให้เรากินบ้างเลยนะ ดูกิน ถึงแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นชั้นแรกมั้งถ้าผมว่านะ ลองขึ้นไปดูด้านบนอีกว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่มีของขาย ผมเจอของขายแล้วไป อะไรกินกัน เมื่อกี้เราไปได้น้ำที่ร้านมานะตอนแรกกะว่าจะนั่งกินข้าวนะครับผมกลัวเวลาจะไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวไปเดินเก็บบรรยากาศก่อนเนาะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราค่อย ไปหาอะไรกิน ดีกว่า นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทางไปตรงไหนบ้างยังไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยเนาะเผื่อเจอได้ถ่ายให้ดู เหมือนว่าน้ำจะแห้งนะวันนี้ เดินมาก็เจอแต่โขดหินนะยังไม่เจอเลยน้ำ แต่ได้บรรยากาศนะครับเอาออกแต่ธรรมชาติหน่อยนะที่นี่นะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับเพราะมันไม่มีน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ ไป ทางจะค่อนข้างชันหน่อยนะครับ เดินด้วยความระมัดระวัง นะฮะ เพราะว่าเหมือนมีพวกตอไม้ที่ถูกตัดนะครับ ผมแหลมอยู่นะ แล้วก็หินก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับผม บรรยากาศโคตรสวยอะเพื่อน นี่ปะเห็นตอไหม ขอโทษนะครับ นี่เห็นไหมเห็นตอไม้ไหม นี่ครับ จะสะดุดไอ้ตอนี้แหละ แต่ดีนะครับ ช่วงนี้มาก็ ต้นมกรานะครับผม ก็ไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่นะถ้ามาหน้าฝนก็ อาจจะเดินลำบากหน่อยนะด้วยขี้ตะไคร่นะผมว่านะ นี่ครับโหโคตรสวยอะเพื่อน แต่ที่มองนี่ไม่ใช่อะไรนะมองงูอย่างเดียว <laughs> อันตรายนะครับอสรพิษ เออเออเอออะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ มันเสียงตัวอะไรมันเลื้อยอะเพื่อน นี่ครับเส้นทางก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะไปแบบไวๆเลยนะครับผมก็อาจจะไม่ยืนนานนะแต่ละจุดนะ ครับ น้ำแห้งนะครับไม่มีน้ำเลย นั่นจิ้งเหลนเยอะนะครับจิ้งเหลน เพราะว่าเหมือนข้างบนเขาจุดป่านะแล้วก็สัตว์ก็จะลงมาก็ค่อนข้าง เยอะอยู่นี่ผมก็ มีไอเทมอยู่ก็ อุ้ย โอ้ยไปต่อดีไหมอ่ะ โอ้ยจงอางเพื่อนๆ เออ จงอางเพื่อนๆ เฮ้ย วิ่งวิ่ง วิ่ง สัตว์ เฮ้ย หนีก่อนแล้วเพื่อน งูจงอาง เฮ้ย ตามไหม โหจงอางตัวเบ้อเร่อเลยเพื่อน